กี่คันวันนี้
อันนี้มา20 คัน
กับเหยื่อเขียดใช่ปะ
อืม
ไม่รู้อยู่ไหมครับนนดู อุ้ย ใหญ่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  สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์พรานมิตรและก็แม็กนะ วันนี้ <laughs> ในพรานถือคันเบ็ดเดินไปไหนแล้ว จะมาปักเบ็ดเหรอ
ปักเบ็ดไอช่อน
แล้วเนี่ย <laughs> เนี่ย
ไว้งี้แหละเดี๋ยวมันวิ่งกากมาอะไรก็รู้
อ๋อ ก็คือวันเนี้ยเรามาตกปลากันใช่ไหม แล้วก็ คลิปก่อนนู้นอ่ะ แม็กมันตีปลาช่อนได้2ตัวนะในพรานเนาะ แล้วเราก็มีเหยื่อเขียดพอดี ไหนๆก็ต้องมาเฝ้าเบ็ดตกปลาหน้าดินแล้วเนี่ย ก็ถือคันธงมาปักด้วยเลยนะในพานเนาะ กี่คันวันนี้
อันนี้มา20 คัน
กับเหยื่อเขียดใช่ปะ
อืม
อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอยู่วันเนี้ยเราจะอยู่ดึกหน่อยเนาะ เราก็ปักคาบหัวเย็นแล้วกู้ค่ำแล้วเดี๋ยวตอนดึกเราเก็บกลับพร้อมกับไอเบ็ดตกปลาเลยใช่ไหม
อืม
อ่ะ งั้นเดี๋ยว EP ธงปลานี้ก็เป็น EP แยกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูว่า จะพอได้ตัวได้กับข้าวบ้างไหมครับ อ่ะ จะไปเริ่มกัน เบ็ดปักแล้วก็จะลงทั้งคลองที่เราตกปลาเนี่ยนั่นในพันเนาะ เพราะว่าคลองนี้มีชะโดอยู่ครับ เผื่อโดน แล้วก็จะลงตามไอ้ลำรางด้วยครับ
อ๋อแข็งมาก
ในพานเกี่ยวคางนะ
อืม
จะปักให้เหยื่อเนี่ย อยู่ครึ่งตัวกับผิวน้ำใช่ไหมนายพาน
อืม
อ่ะ เรียบร้อยครับ
มาให้ลอยแบบนั้น
ดูหมาย ของธรรมชาตินั่นเองนะ ตรงนี้จะเป็นลำราง ข้างคลองนะครับ สวยมาก เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็แหวกนะ ให้มันโล่งใช่ไหมนายพราน
เสร็จแล้วก็แหวกหน่อยให้มันโล่ง
ไหนดึงหวายลิงตับนี้ให้หน่อยอะมองไม่เห็น จะได้ดูว่า นายพรานเขาปักแบบไหนเอา เนี่ยครับ ปักให้เหยื่อโผล่จากน้ำครึ่งตัว เรียบร้อย ตอนเราปักเนี่ยประมาณ 4:30 นะนายพรานเนาะ ก็เดี๋ยวตัดไปที่คันนี้กันแล้วกันครับ แล้วเราก็เดินอยู่ละแวกนี้แหละ เดี๋ยวถ้ามันมีกัดตูมนี่คือได้ยินนะ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะนายพราน คนเฝ้าเบ็ดก็เฝ้า คนตีเบ็ดก็เดินตีเล่นเนาะ
ไอ้เหยื่อปลอมยังใหญ่กว่าตัวมันอีกอ่ะ มันไล่กัดมาน่ะ
<laughs> มีกัดบ้างเปล่า
โอ้ยมีกัดลูกมันเนี่ยไล่กัดกึบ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 มาอยู่น่ะ
<laughs> วันนี้เนี่ย มีข่าวไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือ น้ำคลองเนี่ยแรงกว่าวันนั้นที่เรามาได้ตัวกันนะครับ ไม่แน่ใจว่า ทางฝายทางเขื่อนข้างบนเนี่ย เขาจะปล่อยน้ำลงมาหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้เนี่ยเห็นกอสวะ ไหลมาตามน้ำอยู่กอสองกอแล้วครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีโดนเลยฮะ ใกล้มืดละ ก็เดี๋ยวรอดูเรื่อยๆครับ คืนนี้น่าจะอยู่อีกสักพักใหญ่ๆ มาครับ ได้เวลามากู้เบ็ดนะ ตกปลาก็ไม่กินใช่ไหมนายพราน ไหนดูคันนี้ก่อน คันนี้ดึงคัน งงลงไปเลยเนี่ย ดูนะครับ อยู่ไหมไม่รู้นี่ เราจะเก็บเบ็ดกลับบ้านกันแล้วนะ ก็เลยมากู้เบ็ด ปักกันก่อนครับ ตรงนี้นี่เป็นคลองใช่ไหมนายพราน <laughs> พลาดตกน้ำฮูมนะ ไม่รู้อยู่ไหมครับนนดู
อยู่
อุ้ย ใหญ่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  เดี๋ยว โอ้โหปลาช่อน อ๋อ อันนี้พัด ดึงขึ้นได้ขึ้นเลย ขึ้นก่อนเลยใหญ่มากครับ โอ้โหดู นี่ครับ คิดถูกจริงๆแล้วในพานที่เราติดเบ็ดปักมาด้วยเนาะ โอ้โหปักอยู่ในคลองที่เราเหวี่ยงเบ็ดตกปลากันนี่แหละครับ ไม่หลุดกิโลแน่ตัวนี้เนาะในพานเนาะ
ได้อยู่กิโลนึง
โอ้โหดูกำเลย เนี่ย โอ้ ไซส์กิโลแน่แล้วอ้วนตุ๊บเลยครับ แม่นิ่งเหลือเกินตอนแรกคิดว่าหลุดด้วยนะ เอาตัวแรกของ คลิปนี้เลยครับ เรากู้แค่รอบเดียวด้วยครับเพราะว่า ปลาที่ตกมันไม่กินเหยื่อน่ะก็เลย น่าจะมูฟกลับกันแล้วครับ แม่ ไม่ได้ปลาตกหน้าดินนี่ก็โดนปลาทงแล้วกันนะในพานเนาะ โอ้โห โอ้โห ตัวเดียวคุ้มอีกแล้วนี่ <laughs> เอา ไปต่อครับ ในพานบอก โดนใช่ไหม เดี๋ยว ไปดูกันครับ
ลอยหน้าน้ำเลย
โอ้ นู่นโอ้โหลอยเลยครับ เอาโอ้เดี๋ยว อ่ะดึงขึ้นมาแล้ว ดูนะ ใจอยู่ครับ นี่ ขึ้นเลยตรงนี้เลยนี่ ตัวที่สองนะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะในพานแบบเนี้ย แต่มันเจอตัวแรกไปจนโอ้โหอันนี้กลายเป็นปลาเล็กไปเลยครับ เอา เวลามีน้อยครับคืนนี้ได้กู้รอบเดียว จัดกันอีกหนึ่งตัวแล้วครับนี่ดู กำไม่รอบอีกเหมือนกันครับตัวเนี้ย แต่ว่ามันเล็กกว่าตัวนั้นเยอะครับตัวแรกอะ่ะ ถ้าปลาที่ตกเนี่ยพอมีตัวกินดีๆเราก็จะอยู่นานหน่อยนะในพานเนาะ แม่ ปลาตกไม่กินเลยครับก็เลยต้องมากู้เบ็ดเก็บกลับกันเอานับสองแล้วนะ ก็20 คันเก็บครบแล้วนะในพาน แล้วนุ่น ชุดตกปลาหน้าดินเขากำลังทยอยเก็บของกันอยู่ครับนั่นไอ้แม็กอยู่นั่น ก็เดี๋ยว เก็บของเก็บอะไรขึ้นรถเดี๋ยวกลับบ้านไปสรุปปลาให้ดูกันชัดๆกันที่บ้านนะครับ อ่ะ แม็กเทให้ดูหน่อยครับ นี่อ่ะดู สองตัวจบครับแบบนี้ สองตัวคุ้ม <laughs> โอ้โห ใหญ่จริงใหญ่จริง เทียบรอยกันหน่อยนะ สถิติปลาช่อนของช่องผมเนี่ย เราทำความใหญ่กันไว้ที่1 กิโลกับ8 ขีดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวนี้กันหน่อยว่าจะหนักสักเท่าไหร่ครับ1 กิโลเนี่ยเกินแน่แต่ว่าจะสักเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันครับ ดูนะครับ ทำลายสถิติไหม ไม่ถึงครับผม เท่าไหร่1 กิโล กับ3 ขีดโอ้โห แต่ก็ถือว่า ได้ กับข้าวแล้วครับวันนี้2 ตัวนี่มือใหญ่ๆนะอาแม็กอลง2 ตัวจบครับแบบนี้ก็เดี๋ยว ปลาชุดนี้เนี่ยจะเอาไปทำเมนูอะไร ก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ อันนี้เป็นเมนูพื้นบ้านของยายเฉยนะ จากคลิปที่เรา ไปตกปลาหน้าดินกันแล้วไปปักเบ็ดปลาช่อนเนี่ย ได้มา2 ตัวนะครับแล้วมีตัวหนึ่งอ่ะใหญ่กิโล3อ่ะเราก็เลยเอาตัวนี้นะครับมาทำเมนูกันเลย เมนูนี้นี่เขาเรียกว่าปลานึ่งนะครับแต่ว่าสูตรของยายเนี่ยถ้าใครดูช่องเราบ่อยๆจะรู้นะว่าเราทำกินบ่อยมากนะครับเมนูนี้ ไม่ว่าจะสารพัดปลาเลยก็มีพวกหมูบงหมูบด เครื่องนึ่งเครื่องอะไรเนี่ยครับวันนี้นี่ขออนุญาตไม่ได้อธิบาย วิธีขั้นตอนแล้วกันนะเดี๋ยวจะมาเริ่มนึ่งกันเลยครับ ก็ยายเฉยยิ้มลอยแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ยังเป็น part ยายเฉยตอนแก่นะ <laughs> ยายเฉยตอนสาวๆยังไม่เข้านะครับไม่รู้วันนี้ไปอยู่ไหนนี่ ก็ตั้งน้ำให้เดือดใช่ไหมยาย
จ้ะ
ใส่หม้อนึ่งแล้วก็ปิดฝา จากนั้นก็รอ อย่างเดียวใช่ไหม
จ้ะ
ก็คุณยายบอกว่าสุกแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ยกลงจากเตาแล้วนะ
จ้ะ
เดี๋ยวมาดูกันครับสวยงามขนาดไหน เปิดเลยยาย ดูครับ ว้าวแหมยายก็ slow motion จะสวยงามเลยนะ <laughs> นี่นะครับปลานึ่งสูตรยายเฉย โอ้ยหอมฟุ้งเลยครับ สุดท้ายเนี่ยยายจะเพิ่มความหอมด้วยขิงสดอีกทีเนาะ
ขิง จ้ะ
อัดเครื่องกันเข้าไปนะครับ
ต้นหอมจ้ะ
ต้นหอม <laughs> แล้วก็
ผักชีจ้ะ
ผักชี โอ้ยาย <laughs> อ้าว ดูครับดู น่ากินมาก เดี๋ยวมาลองชิมกันหน่อยครับ มาครับมา พลาดไม่ได้ครับต้องลอง นี่ดูนะ เมนูนี้ต้องมีหมูบดด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาปลาให้คุณยายดีฝ่ายายเอาท้องเลยนี่ ตัวใหญ่มากครับ นี่ โอ้ดู แล้วก็ น้ำหน่อย อ่ะยาย อันนี้ เดี๋ยวผมลองหมูแล้วกัน ปลานิดนึง ยายเอาหมูไหมไม่เอาอ่ะ พริกแห้ง ยายลองแล้วนะ <laughs> เป็นไงครับยาย
อร่อยจ้ะ
อร่อยเนาะ เมนูปลานึ่งเนี่ยเป็นเมนูชอบของคนแก่คนสูงอายุอยู่แล้วนะยายใช่ไหม
จ้ะ
มันจะเผ็ดร้อนด้วยพริกแห้ง มันจะเข้ากันสุดๆครับ อร่อย ก็เดี๋ยวชิมให้ดูกันเท่านี้พอนะยายเดี๋ยวกินข้าวเย็นกันเนาะ
จ้า จ้า
<laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆพี่น้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
และเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย